เรื่องที่คุณสุวพืชนะครับที่ส่งมาก็อยากจะทราบถึงการดำรงชีวิตของวัยรุ่นนะฮะแล้วก็คนทำงานใน ประเทศเมียนมาที่มีอายุตั้งแต่ 25-35 ปีเนี่ย ว่าเขาใช้ชีวิตกันอย่างไรนะครับก็ผมไม่แน่ใจว่าท่านอยากจะฟังว่าชีวิตณวันนี้หรือว่าชีวิตในอดีตก็เอามาทั้ง3ตอนเลย
ค่ะ
นะว่า ในอดีตเนี่ยก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโควิดเข้ามาหรือว่าการปฏิวัติเนี่ยมันก็เป็นยุคที่เฟื่องฟูมากๆนะครับของประเทศเมียนมาตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมาจนถึง
อืม
2020 อันนั้นคือช่วงที่เฟื่องฟูมากๆแต่ก่อน 2010 ไปเนี่ยมันเป็นชีวิตที่เหมือนกับอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
อืม
การใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายนะครับในยุคนั้นเนี่ยใครก็ตามนะครับต้องทุกคนเนี่ยผู้ชายจะต้องนุ่งโลงจีนะครับไม่ค่อยมีคนจะเห็นนุ่งยีนกันสักเท่าไหร่นะคนที่นุ่งยีนหรือว่านุ่งกางเกงไปทำงานเนี่ยถือว่าแปลกประหลาดมหัศจรรย์มากนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือแม้กระทั่งผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับผู้หญิงเนี่ยถ้าใครนุ่งสเกิร์ตหรือว่านุ่งสั้นๆเข้าไปทำงานเนี่ยก็จะกลายเป็นผู้หญิงไม่ดีไปนะฮะหรือว่าแม้กระทั่งจะ
อืม
ทาปากแดงอย่างนี้ก็เห็นน้อยมากนะในอดีตแต่ แล้วก็ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็เหมือนกันนะฮะก็จะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นชาวเมียนมาเนี่ยไปซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
คนต่างชาติก็ไม่เคยเห็นนะการศึกษาในยุคนั้นก็ย่ำแย่หน่อยนะครับก็เพิ่งจะเปิดการศึกษาที่ ระดับมหาวิทยาลัยที่เปิดให้เรียนตามปกติเนี่ยในปี 2002 นะครับแล้วก็ทุกคนก็รับ assignment นะก่อนหน้านั้นก็รับ assignment ไปทำงานที่บ้านเสร็จแล้วก็ส่งการบ้านเสร็จปุ๊บก็ มาสอบเอาปลายเทอมนะฮะก็จบการศึกษานะก็เลยความรู้ความอะไรก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่
ค่ะ อืม
แล้วก็วัดวาอารามในยุคนั้นก็ จะเป็นสถานที่นัดพบกันระหว่างหนุ่มสาวนะครับก็คือเขาจะไปพบกันที่วัดแล้วก็
อืม
ไปสวดมนต์กันนะไปจ้องดูว่าใครเกิดวันไหนไปอยู่พระตรงประจำวันตรงไหนที่ก็จะไปจ้องดูกันว่า
อืม
ชะตาชีวิตเราเนี่ยต้องตาต้องใจสาวคนไหนในวันที่เกิดที่ถูกต้องถูกโฉลกกันนะอย่างนั้นนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
การทำงานของทุกคนทุกคนนี่จะต้องหิ้วปิ่นโตไปทำงานแต่ณวันนี้ก็ยังหิ้วอยู่นะครับก็ทุกคนก็จะหิ้วปิ่นโตกันข้าวจะเยอะกับจะน้อยเป็นเรื่องปกติมากนะครับ
อืม ค่ะ
พอมายุคเฟื่องฟูเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนนะเปลี่ยนรวดเร็วมากนะฮะน้องลิซ่าจากเมื่อก่อนนี้ไม่เคยเห็นสาวสวย
อืม
นะมีแต่ ไม่ได้แต่งหน้าทาแป้งหน้าดำๆมืดๆนะครับแล้วก็ นุ่งสโลงนุ่ง ดูแล้วก็เหมือนแต่ก็เอวเป็นเอวนะครับอกเป็นอกก็มันก็สวยไปอีกรูปแบบหนึ่งคือธรรมชาติมากๆพอเข้าปี 2010 ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็พอ 2010 เนี่ย วัยรุ่นชายก็เริ่มที่จะแต่ใส่พวกยีนนะครับก็มีการฟังเพลงป๊อปนะฮะเพลงล็อกก็เข้ามาทุกอย่างเข้ามาหมดนะครับแล้วก็วัฒนธรรมของต่างประเทศเข้ามาจนกระทั่งมาไปปลายปี 2010 กว่าเนี่ย 2016-17 เนี่ย เหลือเชื่อนะครับทุกคนเนี่ย ประมาณ 60-70% ของวัยรุ่นเนี่ยย้อมผมสีนะฮะโอ้ยิ่งกว่าน้องลิซ่าอีกนะครับเขาย้อมแบบว่า
อื ม
สีแดงสีเหลืองเต็มที่เลยนะครับวัยรุ่นนะแล้วก็ชอบกันมากนะครับแล้วก็เทคเทิร์กเนี่ยก็มีละเริ่มมีละ ในอดีตนี่จะหาหมอนวดในหายากมากต้องไปจ้างป้าแก่ๆมาที่บ้านนะครับแล้วก็บอกให้ป้าช่วยไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยมานวดเรานะพอปี
อ่า
2010 กว่าเอาละเริ่มมีโรงนวดแล้วนะก็มีการ
อืม
สามารถที่จะเปิด โรงมัสซาจได้แต่ว่าก็คือนวดจริงๆนะฮะไม่ใช่นวดแบบบ้านเรานะครับ
อืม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 
ก็ สนุกสนานนะครับทุกอย่างเปลี่ยนนะครับชีวิตกลางคืนก็เปลี่ยนนะครับชีวิตกลางคืนในยุค
ค่ะ
2010 กว่านี้เปลี่ยนไปอย่าง หน้ามือเป็นหลังมือทีเดียวนะครับ
อืมค่ะ
มีเท็กซ์มี ผับนะครับแล้วก็วัยรุ่นนี่เขาก็จะแบ่งเกรดกันนะฮะบางคนก็ขับรถดีๆนะฮะเลมโบกินี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีละเริ่มเบนซ์ลี่เข้ามานะครับ
อืม ค่ะ
รถลาก็เริ่มดีนะฮะเอาผ่านนี่เต็มถนนนะครับไอ้อย่างเงี้ยก็เริ่มมาละเพราะคนมีเงินเนี่ยเริ่มเอาเงินออกมาใช้ละ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ชีวิตกลางคืนก็เปลี่ยนหมดเลยนะครับแล้วก็การศึกษาก็เริ่มเปลี่ยนเพราะ 2010 2012 เนี่ย เขาก็เรียนกันเต็มรูปแบบทุกคนใฝ่ฝันที่อยากจะเรียนหนังสือทุกคนก็แสวงหาความรู้เพื่อที่จะได้รับ รางวัลแห่งชีวิตดีๆนะครับแล้วก็จะได้แสวงหาความเจริญก้าวหน้าจากการศึกษานะครับก็เราจะเห็น
ค่ะ
โรงเรียนเนี่ยโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยผุดเป็นดอกเห็ดเลยนะครับแล้วก็โรงเรียน
อืม
กวดวิชานะตกเย็นมาปุ๊บเนี่ย พอ6 โมงเย็นปุ๊บทุกคนไปโรงเรียนกวดวิชากันละ3 ทุ่มเนี่ยลงมานะครับแล้วก็เห็นถ้าแถวอยู่สนาพลาซ่าแถบนั้นเนี่ยเราจะเห็นเยอะทีเดียวนะโรงเรียนกวดวิชาต่างๆเนี่ยก็จะเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านภาษานะทุกคนอยากจะเรียนรู้เรื่องภาษาทั้งที่ภาษาอังกฤษเขาดีนะครับแต่เขาภาษาที่เขาอยากเรียนรู้ก็มีภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลี
อืม
ภาษาจีนอันนี้คือยอดฮิตเลยนะครับยอดฮิตเลยนะโรงเรียนสมัยก่อนเนี่ยเมื่อก่อนปี
ค่ะ
2010 เนี่ยอาจารย์รักที่สอนภาษาไทยเนี่ย เปิดเล็กๆอยู่ตรง ฝั่งตรงข้ามกับ สกอตมาร์เก็ตเนี่ยนะ ก็คนเรียนน้อย
อืม
นะบางทีก็เห็นก็สงสารท่านเหมือนกันนะว่าก็ท่านต้องรับเอาคนไทยไปเรียนไปสอนบ้างนะครับ
ค่ะ
จากเดิมที่ แต่พอมายุคใหม่เนี่ยมหาวิทยาลัยเปิด faculty ที่เป็นไทย language faculty ไปแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยทุกคนก็โอ้
อืม
อยากจะเรียนนะครับภาษากันมาก แล้วก็วัดวาอารามก็เริ่มเปลี่ยนนะครับวัดวาอารามเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนคนที่แบบว่าเฮี้ยวๆหน่อยก็จะไม่ค่อยเข้าวัดกันเท่าไหร่ในวัดก็จะไม่ค่อยเห็นผมสีกันเท่าไหร่ละนะครับก็คือจะเจอแต่
ค่ะ อืม อืม
พวกกลุ่มที่นุ่งลองจีเข้าไปนะครับแล้วก็ สวยงามนะครับก็ยังคงวัฒนธรรมเดิมนี่พอหลังจากนั้นมาเนี่ยเกิดโควิด
อืม
-19 ทุกอย่างมันเปลี่ยนหมด
ค่ะ
วิถีชีวิตเปลี่ยนหมดนะครับแล้วก็ การดำรงชีวิตของมนุษย์ก็เปลี่ยนนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การใช้คอน sumer นะครับจากเดิมเนี่ยในปี
อ่า
2010 ถึง 2020 เนี่ยในช่วงนั้นเนี่ย ห้างสรรพสินค้าเนี่ยขึ้นกันเป็นดอกเห็ดนะครับ
อืม
แล้วก็การเข้าไปเยี่ยมไปเที่ยว หรือไปดูไปรับแอร์เนี่ยในห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็คลาคล่ำไปด้วยวัยรุ่นนะครับอย่างเมียนมาพลาซ่าหรือว่าจังชั่นซิตี้เนี่ยหรือว่าจังชั่นสแควร์เนี่ยนะครับสามแห่งเนี่ยถือว่าเป็นแห่งที่ยอดฮิตของห้างสรรพสินค้านะครับคนก็แห่แหนแตนแต้กันไป นะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยพอ โควิดเข้าทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดนะครับ
อืม
จะมี Grab เข้ามานะครับ Grab ก็เริ่มทำงานแล้วแล้วก็ จะมีพวก foodpanda เข้าไปนะครับแล้วก็มีการ Delivery กันนะการซื้อของอะไรต่างๆก็เปลี่ยน
อืม
แล้วก็ โซเชียลมีเดียเข้ามาแทนที่นะครับวัยรุ่นต่างๆก็ใช้โซเชียลมีเดียกันเยอะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Facebook กับ Viber เนี่ยยอดฮิตนะครับ Viber นี้ทุกคนเนี่ยจะต้องมี LINE ไม่ค่อยมีนะครับอันนี้ในประเทศเมียนมาเนี่ยไม่ค่อยใช้ LINE กันแต่ตอนหลังๆมาเนี่ยเนื่องจากว่าประเทศไทยหรือประเทศใกล้เคียงเนี่ยเขาใช้ LINE กันเยอะ
ค่ะ
ก็เลยระบาดเข้าไปนิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังไม่เยอะเท่า Viber กับ Facebook
อืม
Facebook นี่ยอดฮิตเลยแล้วก็ในช่วงของการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
Facebook ถือว่าเป็นแหล่งเลยนะครับในการที่ชุมนุมของเด็กวัยรุ่นนะครับแล้วก็ทุกคนก็จะสื่อสารกันตรงนั้นนะครับแล้วก็การทำงานก็เปลี่ยนนะครับเพราะว่าชีวิตการทำงานเนี่ยการหางานทำของคนทำงานเนี่ยก็น้อยลงนะครับต่างจากปี 2010 จนถึง 2020 ในยุคนั้นเนี่ยงานหาง่ายมากแล้วการเปลี่ยนงานของเขาเนี่ย เปลี่ยนแบบกระทันหันนี่เยอะมากอย่างเช่นในปี 2010 ถึง 2020 เนี่ย วันนี้รับเงินเดือนพรุ่งนี้ไม่มาทำงานนี่ถือเป็นเรื่องปกติกันมากนะครับแล้วก็ไปได้งานใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมาวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะการทำงานก็เปลี่ยนแล้วเพราะงั้นเนี่ยการหางานทำก็ยากขึ้นนะครับ
อื ม ค่ะ
เพราะงั้นทุกคนก็ต้องรักษาตำแหน่งของตัวเองนะครับแต่ว่าการใช้ชีวิตของกลางคืนก็จะน้อยลงแต่มาช่วงที่
อืม
เมื่อประมาณสักปีที่แล้วเนี่ยนะฮะกลางปีที่แล้วเนี่ยก็ชีวิตกลางคืนก็เริ่มเปลี่ยนมาอีกแล้วนะครับก็เริ่มจะมีสีสันขึ้นมาอีกนิดนึงนะ
ค่ะ อ่า
คาราโอเกะก็เริ่มมาอีกแล้วแต่ว่า คาราโอเกะของบ้านเขาไม่เหมือนบ้านเรานะไม่มีเด็กนั่ง drink นะครับเพราะว่าเด็กนั่ง drink เนี่ยมันจะทำลายบรรยากาศของคาราโอเกะเลยแต่ก็มีบางแห่งก็ยังแหกกฎกันอยู่นะครับแต่
อืม
ทั่วๆไปเนี่ยหลายๆแห่งก็คือวัยรุ่นเข้าไปกันเองแล้วก็
ค่ะ
ร้องเพลงกันเองนะครับแต่บางทีผมก็ยังแซวเลยบอกว่าให้พวกคุณเนี่ยผู้ชายล้วนๆเนี่ยไปร้องเพลงเนี่ยคุณจะร้องให้ใครฟังวะเนี่ยนะมันก็มีแต่ผู้ชายร้องให้ผู้หญิงฟังผู้หญิงร้องให้ผู้ชายฟังใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันไปกันเองแหละครับ
อืม อืม
ผู้ชายก็ไปกัน 5-6 คนไปเปิดห้องคาราโอเกะร้องเพลงกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็แปลกๆดีนะครับก็มีการใช้ชีวิตที่กลางคืนที่ค่อนข้างจะเริ่มที่จะหวือหวาหรือว่ามีสีสันมากยิ่งขึ้นในวันนี้นะครับแต่ว่า
อืม
ในช่วงปี 2020 จนถึง 2022 อันนั้นเนี่ยคือเงียบเลยสงบนะ แล้วก็การใช้ชีวิตก็ไม่มีอะไรที่มันหวือหวาละ ส่วนวัดวาอารามวันนี้เนี่ยก็เปิดถึง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับก็ไม่เหมือนยุคแรกๆยุค 2010 2020 เนี่ย 2010 ถึง 2020 ในวัดวาอารามก็เปิดจนถึง 4 ทุ่มนะครับก็
ค่ะ
คนก็ยังคลาคล่ำกันไปที่วัดกันอยู่นะครับก็เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเยอะนะครับก็ คุณสุวพืชนะครับที่ถามมาเนี่ยสุวพืชอ้นอยู่เนี่ยนะครับที่ถามมาก็คงจะ ผมคิดว่าคงจะครอบคลุมหรือเปล่าไม่รู้สิ่งที่คุณอยากจะรู้ถ้าคุณอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมก็มา FNS อีกทีหนึ่งนะครับ SMS เดี๋ยวเราจะตอบให้นะครับ
อืม
ค่ะสามารถส่งเข้ามาได้
ครับผม น้องลิซ่าจะพูดอะไร
ค่ะสามารถส่งข้อความเข้ามาได้ทางเบอร์ค่ะ 4689399 นะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเมียนมาเนาะแต่ว่าสิ่งที่คุณกฤษเล่าให้ฟังเนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเนาะตามยุคสมัยต่างๆนะคะจากที่อะไรที่มันเป็นเคยเป็น
ใช่ ค่ะ
traditional ดั้งเดิมแล้วก็เข้าสู่ยุคที่มันมีอิทธิพลจากหลายประเทศเข้ามาบูม
เฟื่องฟู
อืม
เข้ามาเนาะมันรู้สึกตอนนั้นเนี่ย K-pop ก็เริ่มดังขึ้นใช่ไหมคะละครไทยก็เริ่มมา
โอ้
ก็แล้วก็กลับกลายเป็นมาอ่ะช่วงยุคนี้ที่มีทั้งโควิดแล้วก็รัฐประหารด้วยนะคะก็
แล้วเคป๊อปนะน้องลิซ่าเคป๊อปเนี่ยตั๋วแพงๆเนี่ยก็ยังเข้ากันนะครับไม่แพ้เมืองไทยเลยนะครับเมืองไทยเราเห็นน้องๆเนี่ยไปกรี๊ดกันที่สนามบินกันเยอะๆใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
ที่นู่นก็เวลาไปเคป๊อปทีก็สนั่นหวั่นไหวเหมือนกันไม่แพ้กันเลยนะครับก็สนุกสนานนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือ
อ๋อ
ไทยป๊อปก็ฮิตนะครับ
เหรอคะโอ้
ดีค่ะดี
ครับ
แล้ว
ค่ะ
เคป๊อปที่เขานิยมกันเนี่ยค่ะเป็นวงหญิงหรือชายคะส่วนใหญ่
ได้หมดนะครับแบ็คพิงค์แบ็คพิงนี่เขาก็รู้จักกันหมดนะครับว่าก็รู้จักกันดีทีเดียวนะครับก็
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมีคนมาชวนผมบอกว่าไปเปิดไอ้คอนเสิร์ตกันที่นู่นไหมได้ซ้ำไปนะครับ ก็
ละครไทยล่ะคะคุณกฤษคะ
ละครไทยก็ยังเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิมละครไทยยังเป็นที่สนใจของรัฐฉานนี่ทั้งรัฐนะครับรัฐฉานทั้งรัฐก็คือ
อ่า อ๋อค่ะ อ่า
ต้องดูหนังละครไทยนะครับ
ค่ะ
ดูภาพยนตร์ดูละครจากประเทศไทยทั้งนั้น ที่รัฐฉานเนี่ยดารานี่เขารู้จักกันดีนะครับผมนี่แปลกใจมากนะครับมีน้องๆที่รัฐฉานนี่มาบอกผมว่าเขาอยากเจอใบเฟิร์นยังเลยเพราะว่าเขาไม่ใฝ่ฝันอยากจะเจอใบเฟิร์นสักครั้งตัวผมเองยังไม่รู้ว่าใบเฟิร์นคือใครนะครับ
อืม ค่ะ ดาราดาราสมัยนี้เนาะมีเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับใช่
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณกฤษมากเลยนะคะได้สามารถทำให้เราเนี่ยเห็นภาพเลยว่าชีวิตของคนวัยรุ่นกับคนทำงานในเมียนมามันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะขนาดไหนแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ